หลังจากที่สัญญาระหว่างพญาศรีสุทโธนาคราชและมนุษย์ได้ถูกทำขึ้น ชาวบ้านในบริเวณคำชะโนดก็เริ่มมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เมื่อเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติ ชาวบ้านมักจะทำพิธีบูชาเพื่อขอความคุ้มครองจากพญานาค และทุกครั้งที่พิธีบูชาสำเร็จ ฟ้าก็จะเปิดและน้ำท่วมก็จะลดลงทันที เรื่องนี้ทำให้ความศรัทธาต่อพญานาคยิ่งเพิ่มมากขึ้น วันหนึ่งเกิดพายุใหญ่ขึ้นอย่างรุนแรง ลมพัดโหมกระหน่ำต้นไม้ในป่าคำชะโนดจนโค่นล้ม ชาวบ้านต่างพากันหนีเอาชีวิตรอด ทว่ากลุ่มคนหนึ่งที่มีความเชื่อมั่นในพญานาคได้ทำพิธีบูชา ในเวลานั้นพญานาคได้ปรากฏตัวในรูปของงูใหญ่ และสร้างกำแพงน้ำล้อมรอบหมู่บ้านไว้เพื่อป้องกันไม่ให้พายุทำลายล้าง ชาวบ้านทั้งหมดรอดปลอดภัยจากภัยธรรมชาติครั้งนั้น ทำให้ศรัทธาต่อพญาศรีสุทโธนาคราชยิ่งลึกซึ้งมากขึ้น เรื่องราวยังไม่จบ ฝากกดติดตามช่องเพื่อรับชมตอนต่อไป